เศรษฐกิจอย่างนี้ พี่น้องประชาชนเขาแทบไม่มีเงินที่จะกินข้าวกันอยู่แล้วแต่เราก็ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนแบบที่ไม่เห็นหัวพวกเขา พวกท่านจิตใจของพวกท่านเป็นยังไง คำถามก็คือ สภาแห่งนี้เนี่ยจะอนุมัติได้ยังไง อะไรคือความสมเหตุสมผล เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกล ขออภิปรายตัดงบประมาณลง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ล้านบาทตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ซึ่งผมมีความตั้งใจ ให้ตัดลงเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้น ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมครับ ชื่นชมกรรมาธิการเสียก่อนที่ได้ตัดโครงการเพกาซัส ที่ใช้ในการเจาะข้อมูลโทรศัพท์ของประชาชนมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่ยังมีอีกหลายโครงการ ที่ผมเห็นว่าเราสามารถปรับลดลงมาได้มากกว่านี้ และก่อนที่จะลงรายละเอียดนะครับว่ามีรายการใดบ้างผมจำเป็นต้องอธิบายถึงวิธีคิดในการตัดงบประมาณครั้งนี้ ซึ่งผมพิจารณาจากประสิทธิภาพของสตช.ว่าได้มีการปรับปรุงตัวเอง เวลาที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม หรือไม่ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าสตช.ที่ผ่านมาไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปัญหาในเรื่องของการเลื่อนย้ายตำแหน่งที่เต็มไปด้วยตั๋ว ซื้อขายตำแหน่ง ถามว่าวันนี้สตช.ได้ปรับปรุงตัวเองมากน้อยเพียงใด ปัญหาที่สองปัญหาปกป้องคนทำงานอย่างพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์หรือกรณีตำรวจลาบที่พวกท่านไม่ได้ปกป้องเขาเลย ปัญหาที่สาม ปัญหาการดำเนินคดีผู้เห็นต่างเพื่อให้เป็นภาระในการต่อสู้คดี ตลอดไปจนถึงการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมซึ่งเป็นการใช้กฎหมายอย่างบิดเบี้ยวโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ การให้เงินจำนวนมากแก่สตช.ที่ไม่นำพาต่อการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรของตัวเอง จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้จริงๆเหรอครับ นอกจากนี้ท่านประธาน หากไปดูในรายละเอียดของโครงการก็จะพบว่ามีความซ้ำซ้อนกับส่วนราชการในพระองค์ซึ่งเป็นการรวมหน่วยงานห้าหน่วยงานเข้ามา โดยหนึ่งในหน่วยงานที่รวมเข้ามาก็คือสำนักงานตำรวจนายตำรวจราชสำนักประจำ ซึ่งเคยสังกัดสตช.อีกด้วย คำถามเลยก็คือ ทำไมสตช.จึงยังต้องมีโครงการถวายความปลอดภัยซึ่งเป็นภารกิจที่ถูกถ่ายโอนไปยังส่วนราชการในพระองค์แล้ว ดังนั้นครับ ผมจึงขอยืนยันว่าเราสามารถปรับลดงบประมาณเพื่อเอาเงินก้อนดังกล่าวเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้ แล้วลองไปเจาะลึกฟังตัวอย่างรายการในโครงการนะครับ เอาอันแรกเลย รายจ่ายในเรื่องของค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการเจ็ดสิบหกล้านบาท ทำเวลาราชการได้ไหม ค่าเบี้ยเลี้ยงที่พักและพาหนะ สามร้อยสามสิบหกล้านบาท ต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เงินรางวัลเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อการถวายอารักขา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาท ประชาชนได้บ้างไหมเงินรางวัลเนี่ย ท่านประธาน แค่สามเรื่องนี้ รวมเป็นเงินหกร้อยล้านบาท เป็นภารกิจเดียวกันของส่วนราชการในพระองค์ที่เอามาใส่เอาไว้ในโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ แล้วทำไมท่านกรรมาธิการเนี่ยถึงไม่ตัด ท่านรู้อยู่แก่ใจว่าโครงการแบบนี้ไม่ควรจะมีอีกแล้ว ท่านประธานครับ ปัญหาของโครงการนี้ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีอีกหลายรายการที่ขาดความสมเหตุสมผลซึ่งจะคล้ายคลึงกับสิ่งที่ท่านณัฐิพัฒน์ได้พูดไปแล้ว เช่น มีค่าเช่ารถยนต์พร้อมอุปกรณ์เพื่อใช้ในภารกิจถวายอารักขาและรักษาความปลอดภัยในขบวนเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์เกือบแปดสิบแปดล้านบาทสำหรับรถ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่คัน โครงการเช่ารถยนต์ตรวจการไฟฟ้า พร้อมอุปกรณ์เพื่อใช้ในภารกิจถวายความปลอดภัยของกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่จำนวนเจ็ดคันสิบแปดล้านตกคันละ สองจุดหก ล้านเศษเศรษฐกิจดีมากต้องซื้อแพงขนาดนี้ต้องเช่าแพงขนาดนี้ สำหรับโครงการนี้ท่านประธาน เป็นรถไฟฟ้า ผมคิดว่าราคาแบบนี้เทสลาโมเดลสามแน่ๆซึ่งผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้ต้องให้เครดิตเขาครับท่านประธานไม่เสียหาย คือพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่รองผบตรยินดีด้วยนะครับ
รังสิมันต์พยายามหลีกเลี่ยงบุคคลภายนอกนะครับ
ครับไม่เสียหายครับท่านประธานครับ
พยายามหลีกเลี่ยงการ พยายามหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อครับ
ครับและกองบังคับการนี้ครับ ยังได้เช่าเพิ่มอีกห้าคันเป็นเงินสิบสี่ล้านบาท และยังมีของภาคห้าที่มีโครงการเช่ารถไฟฟ้า หรูอีกเก้าคันเป็นเงินงบประมาณยี่สิบหกล้านบาทตกคันละ สองจุดแปด ล้าน นอกจากค่าเช่ารถยนต์ไฟฟ้ายังมีค่าเช่ารถในรายการอื่นอีกสามสิบเก้าคันรวมเป็นเงินยี่สิบล้าน ท่านประธานครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย เราหมดเงินไปกับการเช่ารถเช่ารถหรูรวมกันถึง สองร้อยสี่สิบสี่คัน คิดเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนที่หากวันนี้เราอนุมัติให้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาท และเนื่องจากโครงการเช่ารถหรูพวกนี้ เป็นโครงการที่ผูกพันงบประมาณหลายปี เบ็ดเสร็จนะครับจะใช้ไปมากถึงเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนบาท แล้วท่านประธานเชื่อไหม ว่าถ้าเรานับรถยนต์ที่มีภารกิจในการถวายอารักขาแต่ไปอยู่ในโครงการอื่นเช่นโครงการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชนฟังดูเป็นเรื่องของประชาชน ซึ่งต้องเรียนตามตรง ว่าภารกิจถวายอารักขามันไปอยู่ในโครงการนี้ได้ยังไง เป็นการซ่อนงบตบตาสภาใช่ไหม แล้วถามหน่อยพอไปดูนะฮะโครงการนี้เนี่ยก็มีการเช่ารถเพื่อถวายอารักขาเนี่ย ในบริการประชาชนนะครับ หนึ่งร้อยหกคันรวมเงินเป็นด้วยกันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านบาท เท่ากับว่า เราใช้เงินงบประมาณจำนวนรถที่เกี่ยวกับภารกิจการถวายความปลอดภัยมากถึงสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบคันรวมเป็นเงินสามร้อยสามสิบหกล้านบาท และหากเรานับรวมเงินผูกพันที่ต่อเนื่องกัน เราจะใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปกับการเช่ารถมากถึงฟังให้ดีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งผมต้องย้ำท่านประธาน ว่าบางส่วนมันจ่ายไปแล้วเพราะบางส่วนมันทำโครงการกันมาตั้งแต่หกสอง หกสามแล้ว แต่ถ้าเราไม่หยุดตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่ใช่จ่ายเงินแค่วันนี้นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ปีต่อต่อไปมันก็จะเช่ากันอีก ผมจึงเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า เราไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนมากขนาดนี้เพียงเพื่อเช่ารถหรู เราไม่มีความจำเป็น ที่จะใช้การเช่ารถที่มันซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นที่เขามีอยู่แล้วเขาได้ไป แปดพัน กว่าล้านแล้ว คำถามก็คือ สภาแห่งนี้เนี่ยจะอนุมัติได้ยังไง อะไรคือความสมเหตุสมผล เศรษฐกิจอย่างนี้ พี่น้องประชาชนเขาแทบไม่มีเงินที่จะกินข้าวกันอยู่แล้วแต่เราก็ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนแบบที่ไม่เห็นหัวพวกเขา พวกท่านจิตใจของพวกท่านเป็นยังไง ด้วยความเคารพท่านประธาน สิ่งที่ผมอภิปรายทั้งหมดเนี่ย ผมขอแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดลดตรงนี้ไม่กระทบต่อภารกิจของพี่น้องตำรวจในการที่จะปกป้องพี่น้องประชาชน ขอแค่นี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ